ถ้าคุณอยากฝึกภาษาอังกฤษอยากเรียนภาษาอังกฤษอยากฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง แต่ว่าเริ่มไม่ได้สักที เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวมะรืนนี้อาทิตย์นี้ไม่ว่างอาทิตย์หน้าดีกว่านะคะหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณเริ่มต้นง่าย ๆนะคะ ก็คือทำทันทีนะคะทำทันทีจากสิ่งที่เล็กๆนะคะ เริ่มจากสิ่งที่เล็กๆนะคะ คุณยังไม่ต้องคิดว่าต้องไปนั่งเรียนเป็น1ชั่วโมง ต้องมานั่งดู YouTube ดูไลฟ์เป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ แค่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ คือฝึกฟังภาษาอังกฤษวันละ1นาที วันละ2นาที วันละ3นาที แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนนาทีนะคะ เพิ่มขึ้นทีวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เหมือนกันนะคะ เวลาเราจะสมมติจะนั่งสมาธิเนาะ30 นาทีมันนานเกิน 10 นาทีก็ยังนานเกินนะคะ เริ่มวันละ 2 นาที เริ่มฝึกสมาธิวันละ 2 นาทีนะคะ หรือว่าวันนี้คุณจะเริ่มวิ่งนะคะ แต่ว่าก็ผัดมาแล้วหลายวันเหมือนกันนะคะ ผัดวันประกันพรุ่งมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เริ่มจากการเตรียมรองเท้าวิ่งนะคะ เสร็จแล้วตื่นเช้ามานะคะก็แค่สวมใส่รองเท้าที่คุณเตรียมไว้ แล้วก็ออกวิ่ง ยังไม่ต้องคิดว่าต้องวิ่ง 10 กิโล วิ่ง 1 กิโล วิ่ง 5 กิโล ยังไม่ต้องคิดนะคะ ให้เริ่มทีละน้อยนะคะ ต่อให้ได้แค่ 500 เมตรนะคะ คุณก็ถือว่าเริ่มต้นแล้วนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆนะคะ เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดแบบเราต้องทำอะไรเยอะๆนะคะ แล้วเราจะเริ่มไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดนะคะแล้วเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆนะคะ มันก็จะง่ายในการที่จะลงมือทำนะคะ ฟังภาษาอังกฤษวันละ1นาที จริงๆนะคะนะนักเรียนในคอร์สนะคะ ฟังรู้เรื่องสำเนียงเป๊ะนะคะ ครูลงคลิปให้นะคะ วันละ3คลิปนะคะ คลิปละ1นาที แค่นี้เองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นอกจากภาษาที่คุณได้แล้วนะคะ คุณยังจะได้นิสัยใหม่นะคะ นิสัยที่ทำทุกๆวันที่ทำต่อเนื่องนะคะ อย่าดูถูกกิจกรรมหรือสิ่งที่ทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเราทำมันทุกวันเราทำไม่หยุด มันคือนิสัยนะคะที่จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าชอบคลิปวิดีโอที่ครูทำนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วมาเจอกับครูดาวในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ